ในเรื่องนี้เนี่ยทางฝ่ายการเมืองไม่สามารถฉวยโอกาสได้หรอก
ครับ
ฝ่ายการเมืองก็จะเป็นไปตามกลไกของกฎหมายที่ที่คุณโดนอะไรก็โดนไปแบบนั้น
ครับ
ทีนี้มีอย่างหนึ่งก็คือว่ารักษาการนายกรัฐมนตรียุบสภาไม่ได้ ถ้าตีความก็คือต้องไปส่งตีความอีก
ครับ
ถ้าเกิดยุบสภาไม่ได้ก็เท่ากับว่าสภาชุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีหลักอีเหลือกันไปแบบเนี้ยแล้วอาจจะลากยาวจนครบก็ได้สภาชุดนี้ แต่สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆไม่ช้าก็เร็วไม่ในภายในปีนี้แล้วก็ภายในเวลาอันเดือนสองเดือนอันใกล้เนี่ยดิฉันมั่นใจว่าก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่กับครม.ใหม่ที่ไม่ใช่ครม.ชุดนี้
อืม
ที่ไม่ใช่ครม.ที่กินข้าวกันเมื่อวันเมื่อวันซืน
ครับ อืม
ค่ะครม.ชุดใหม่หรือชุดใหม่นั้นเนี่ยมันจะหน้าตาเดิมนั้นหรือไม่แน่คุณชัยวุฒิอาจจะเข้าไปก็ได้นะหน้าตาเออนี่ไง
อันนี้กำลังจะถามเลยผมกำลังจะถามคำถามนี้เลย
แน่ๆรัฐมนตรีนั่งอยู่นี่ก็ได้อ่าคือมันมีคือเขาเรียกว่าอะไรสสห้าร้อยคนจะต้องเป็นคนไปโหวตนายกถ้าสสห้าร้อยคนนั้นโหวตนายกนะเป็นใครเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแค่นี้
เปลี่ยนขั้วเหรอเปลี่ยนขั้ว
อืม
แค่กลุ่มนี้มันยังมีวิธีการดิวกันนี่เขาก็เดินดิวกันอยู่นี่ใช่ไหมนี่เห็นไหมไม่ยอมพูดเนี่ย
เขาต้องหาทางออกให้ประเทศไทยเหรอครับ
ครับ
แต่ว่าจะดีลได้ไหมก็เดี๋ยวดูอีกที
แล้วแล้ว แล้วเป็นไปได้ไหมฮะถ้าสมมติว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งเราอาจจะเห็นคุณชัยวุฒิไปร่วมอยู่ด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชื่อผมไปเกี่ยวนะ